หนุ่มหล่อเจ้าของรอยสักผีเสื้อจากซีรีส์ Nevertheless ที่สาวๆหลายคนหลงรัก คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับนักแสดงหนุ่มดาวรุ่งซงคังที่มีผลงานการแสดงให้เราได้ชมกันอย่างต่อเนื่อง Asecond วันนี้จะพาเพื่อนๆไปคลั่งรักแบบสุดๆ กับพระเอกหนุ่มซงคัง นักแสดงหนุ่มอนาคตไกลที่ได้รับการจับตามองเป็นพิเศษ เพราะหลังจากเดบิวต์ผลงานการแสดงในปี 2017 ด้วยระยะเวลาเพียง 4 ปี เขาก็ขึ้นแท่นเป็นนักแสดงดาวรุ่งของวงการบันเทิงเกาหลีไปเป็นที่เรียบร้อย ซงคังเกิดเมื่อวันที่ 23 เมษายน ปี 1994 ส่วนสูง 185 เซน เกิดที่ซูวอนประเทศเกาหลีใต้ การศึกษามหาวิทยาลัยคอนกุก University คณะ Film Arts ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงของเกาหลีใต้ ซงคังมีผลงานการแสดงซีรีส์มาแล้วหลายเรื่อง และที่ถูกพูดถึงบนโลกโซเชียลกันอย่างมากนะตอนนี้ คือเจ้าพ่อผีเสื้อจะเป็นใครไม่ได้ก็คือหนุ่มซงคังนั่นเอง ผลงานล่าสุดของเขาก็คือซีรีส์เรื่อง Nevertheless รักนี้ห้ามไม่ได้ ที่กำลังออนแอร์อยู่บน Netflix นั่นเอง เป็นซีรีส์เกาหลีที่สายโรแมนติกหลายคนกำลังรอคอยนำแสดงโดยซงคังและฮันโซฮี ซึ่งเป็นการเล่าเรื่องราวความรักระหว่างเพื่อนร่วมชั้นในวิทยาลัยศิลปะ ซึ่งนางเอกเป็นคนไม่เชื่อในความรัก แต่ก็อยากจะลองคบใครสักคน ส่วนพระเอกนั้นก็มักจะรักสนุกกับการจีบสาว และรู้สึกว่าการคบใครสักคนเป็นเรื่องที่ยุ่งยากและน่ารำคาญ แต่วันหนึ่งพระเอกกับนางเอกมาเจอกัน นางเอกก็คลั่งรักพระเอกแบบสุดๆ และรู้ทั้งรู้ว่าเขาจะหลอก แต่ก็เต็มใจให้หลอกซะงั้น พระเอกก็รู้ตัวแหละว่าหลอก แล้วก็อ่อยเก่งเหลือเกิน เอะอะเอะอะก็จู่โจม เจอกันแค่ครั้งเดียว ก็ชวนนางเอกไปดูผีเสื้อที่ห้องซะแล้ว คลิปนี้ก็ไม่อยาก spoil เพื่อนๆนะคะ ถ้าใครอยากคลั่งรักกับหนุ่มซงคังก็ไปติดตามผลงานซีรีส์เรื่อง Nevertheless ทาง Netflix ตอนนี้ออนแอร์ถึง EP ที่ 3 แล้ว